เส้นทางนี้แม้ว่าฝันมันจะเลือนลางและมันคงง่ายที่ยอมแพ้ไปตัวตนของดอกไม้นี้ฝังลึกลงในใจไม่มีวันที่มันจะเปลี่ยนไป
เราได้รับรายงานว่าเชลตูทูมีเทวทูตกำลังออกอาละวาดอยู่ คุณมิสโตะส่งผมออกไปจัดการด่วน เอาล่ะตอนนี้ Mark ทู eva ศูนย์หนึ่ง Color ไทยออกตัว
Mission start.
Mission start ผมนะ มาถึงเป้าหมายแล้ว นี่ ก็สวัสดีทุกคนนะผมนะไม่ได้เจอกันนานหลายเดือนเลย <laughs> ไม่ได้จะหลายเดือนนะ หลายสัปดาห์เลยผมนะ ช่วงนี้ต้องทำงานหลักไงเออวันนี้มีโอกาสมาเล่นเกมผมนะ ก็ขออนุญาตจัด Mass Builder เลยละกัน นี่ ก็อันนี้เป็น Mark ทู ผมนะ แต่ว่าเราอ่า Custom Build เป็น eva ศูนย์หนึ่ง Color ไงเออ ส่วนอาวุธที่ติดตั้งมาผมนะ ก็จะมี อ่า เอ็ม เก้าเก้า ผมนะ เอ็ม เอ็ม เก้าเก้า เอา Assault Rifle ของผมนะ เออ <laughs> ดูความสามารถของเขาซะก่อน นี่ Assault Rifle เอ ยู ก็สามารถยิงทะลุทะลวงได้ผมนะ ก็ถือว่าใช้ได้ อาวุธที่ติดตั้งมาอย่างนึงคือ อี เอ็ม สองหก ผมนะ Gatling Gun ผมนี่ ก็ถือว่าก็เจ๋งอยู่นะ เรื่องของปืนกลศัตรูก็ยังเป็นพวกสัตว์ประหลาดต่างดาวเช่นเคย แล้วก็อาวุธหลักผมนะเป็น อ่า มันชื่ออะไรเนี่ย มาโกโลคุผมนะ อีซอสเอง โอ้โห ดาบที่ตั้งชื่อมาเองหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> อ่ะย่าบูมไปก่อนละกันนี่แย่จะพวกเวทพูด ไอ้พวกนี้คือ เรียกว่าเซลล์ของพวกเยาวทูตผมนะ มันไม่ใช่ตัวจริงไงอ่าตัวแม่มันยังออกมาอยู่ Gatling Gun พื้นที่เคลียร์ผมนะ ต้อง อ่าทำการซ่อมเสาสัญญาณผมนะ เพื่อให้ดาวเทียมทำงานสำเร็จไปยังพื้นที่ที่ต่อไป คือไอเกมนี้เนี่ยผมจะไม่ผิดเนี่ยถ้ากระสุนเราหมดเนี่ยคือหมดแล้วหมดเลยนะ เราต้องไปหาเก็บเอาจากแมปอะถ้าผมจะไม่ผิดนะ โอเค ลุยต่อโหเยอะเลยฮะโจมตี ไม่มี skill Quantum Burst ด้วยสิ เออ น่าเสียดายนะ ถ้ามีนี่คือกะว่าเอาไปทำ dummy mode เลย <laughs> อ่ะไม่ได้ติดตั้งมาหรือเปล่าหรือมันไม่ติดโอ้ศัตรูมันถึกนะ ออกมาเลยย่าย่าแดดหลบโจมตีพิเศษย่าอืมชั่วอุ้ย สไลด์ผิดทางนะ โอเคเหลืออีกนิดนึงอาวุธติดตั้งมาน้อยเกินไปเนี่ย จริงๆ น่าจะติดพวกมิสซง missile มาด้วยนะอึ๊บ มา ก็อันนี้ที่ทุกคนเห็นนั่นคือ อันนี้ไม่ได้เปิด light ผมนะ มันจะมี light ด้านขวามือบนผมนะ <laughs> อ่าคือว่า test ตอนนี้อยู่นะ คือ test สีเฉยๆนะ อ่าของจริงกำลังอยู่ในช่วงของการพัฒนา เฮ้ย ติดเกิน เรียบร้อย เอาละครับการซ่อมเสาสัญญาณดาวเทียมสามจุด เพื่อให้เราสามารถที่จะอ่าสนทนากับศูนย์บัญชาการได้ผมนะ ไม่ให้เกิดอาการ jamming โอเค complete ไปสอง โอ้อันนี้นานจัดอ่า complete ไปสามผมนะสำเร็จแล้ว เราสามารถกู้คืนสัญญาณจากอ่า tower damage ได้ผมนะ ที่โดนทำลายไปได้ ไปยัง area ต่อไป คำเตือนตรวจพบศัตรูอันตราย warning warning เจ้าพูดหมายเลขหนึ่งผมนะโผล่มาแล้ว <laughs> อย่า Gatling gun ออกตัว โจมตีไม่ได้นะ ติดอมตะ มาเซ โอ้โห จริงๆถ้าจะ advance กว่านี้นี่ก็คือเราต้องปิดระบบอ่า auto lock ผมนะ จริงไม่ต้องปิดระบบ auto lock ก็ได้ผม แล้วแต่ชอบแล้วกัน แต่ว่าที่มันหนักหน่วงก็คือเรื่องของระดับความยากกันแหละ เออ ชั่ว เฮ้ย โอ้จะทำอะไรของแก นี่นะ โจมตี เอากระสุนหมด แต่สี่สิบเก้านัดนะ พอทำอะไรได้บ้างเนี่ย เนี่ยนะกระสุนหมดแล้วก็คือหมดเลย <laughs> เอาละ Assault Rifle เอ ยู ตายนอนผม มาก็ต้องซอฟ เรียบร้อย ภารกิจในการกำจัดเทวทูตสำเร็จไปด้วยดี
Mission clear.
อืม mission clear ก็ถือว่า สีนี่ก็คือทำได้นะ แต่ว่าต้นตำรับเนี่ยยังอยู่ในช่วงของการพัฒนาผม โอ้ อันนี้เป็น eva ศูนย์ศูนย์ที่กำลังอยู่ในช่วงของการพัฒนาผมนะ เดี๋ยวเป็นช่วงทดสอบ แต่ว่าเครื่องจริงยังอยู่ในช่วงกำลังสร้างผมนะคงต้องใช้เวลาอีก เดือนหนึ่งมั้ง <laughs> หลายเดือนสัปดาห์หลายสัปดาห์ประมาณหลายสัปดาห์ผมนะ ก็ถือว่าก็รอกันไปผมนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีจะฝากนะ เอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปผมนะ แต่ว่าเป็นเกมอะไรไม่รู้เหมือนกันนะผมนะ วันนี้ก็เองก็ขอบคุณทุกคนครับที่ยังติดตามแล้วก็รับชมผมนะบ๊ายบายจุ๊บๆ
ความรักที่เรามีอยู่ส่องประกายสาดไปที่ฟ้าฟ้าไกลโลกที่เจอตอนนี้แม้ว่ามันเลวร้ายก็จะทลายลงไปด้วยรักที่เรามี